วัสดีพ่อแม่พี่น้องก็สุขสุขน่ะเมื่กับก็มาขอพรกันเป็นสาวสาวลาวพี่ตับเป็นอีพีที่สองของมื่อกี้เนาะเพราะว่าอีพีที่สองก็คือเอามาสอดอีพีแรกเนาะหัวหินนั่นเองมาเมื่อกี้มากับบรรดาสหายแล้วก็ไอแอนองเขาคือเก่เาเนาะเป็นคนะอมเมดี้เป็นนักแสดเก่าเก่านะ ไปแล้วเนาะเดี <apply some antis> ๋ยวฮาวก็สะลงได้ลงไปตนน้ำลิงกันแหละลองชมเลยนะก่อนท้าชีไปลินน้ำฮาก็ต้องมานางกินล้มชงมิโยก่อนเนาะสบายดีไอนาเดชพูดแล้วเนาะสาสว่างมันก็ไปเลาะแล้วอันนี้ภูเขายัางก่อนเขากระโหลกเขากระโหลกมีงูปะ มีแบบอันนี้แม่น้ำลองเนาะป๊าดลอยไปดีชอบสวรรค์เขตเลยบ่โดยโดยโดยโอยต้องสลับกันเนาะลอยอินเขาได้แต่ก็ลอยลอยข้ามน้ำอยังภาษาไทย ลอยลอยข้ามน้ำโคงเนอะจะไปหอดหอดสวนนรรณนเขตโดยเดียวหัวกันไปเนอะสมีพยน,น,นาชมาหับมันบ่นนหับลงไปก้นทะเลมันบ่สุพรโรโพล่ะขึ้นมาเนอะต,ต่ว่าสีได้ลงไปก้นทะเลแทน นนอยู่ตเลก็เป็นทะเลของนะอ,อ,อันอันนี้คือทะเลหัวหินมันงบอทะเลก็หัวหินอันเดียวกันบ่เพิ่นบอกว่าหัวหินใช่เหรอหัวหินหัวหินหัวหินนั่นเดียวเนาะอันนี้ทะเลหอยบ่อันแหลมๆนะ ม่ทกนเออเขาเคยเห็นในโทรศัพท์เนาะ่ะชิคูดเอาหอยในนี่บอกบ่ได้นนะไเมได้หมได้หบ่้บ่ไเก็บกับเล่าได้บ่ได้นี่เธอสมน่ะคนที่บอกเขาเก็บหอยเไปได้นะ <laughs> แต่เเก็บเล้าอันตำรวจจำแล้วมาเจ้าคนนี้เด้อก็เล็กน้อยเก็บกองเมียนอย่เนาะหอยนะ อันนี้มันมันบ่เพิ่นปลูกมันมันบ่สว่างไปพุ่นแล้วเนาะเฮาก็บ่ได้ตามไปนําจักไปฮดใส่ได้กําลังสิวนลิ่น้ําอยู่พาจักงามทางใดมีคนบ่หลายบ่ายบ่้คนบ่หลายเนาะ โะอันนี้ผ่อเก,บกบ็บจากบาทคนาะบาทวสบามสิบสบามสิบตังตังนึีตอองตังหนึ่งตังหนึ่งสาบาทอันนี้ก็สักอันนี้ออันนี้นอนได้เ,เอาตอนนี้ไปสง่งเพื่นแล้วนานั่งตัวนั่งกันมานั่งบนขึ้นทะเลเนาะ Halaporta nằm nòng nơi nam cầu nằm nòng loại bột bột loại bột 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 thái bột bột là bột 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 ก็ตอกไม้เลยเด้ต,ตกไม้อ<น>ืมตกไม้อันนี้กัตกน้ำหล่นต้นไม้หล่นต้นไม้หลนต้นไม้แท้คาคาลีอะเดี๋ยวฮะจะไปหาเราเบิรงกสมบงังเนาะสมบัอยู่ยสสมบัติไปตีนเขาแล้วกเนอนมาเต้นโดนล้วไปเต้นโดนหาสมบังก่อน สิย่างหาสวงฟังบ่ฮู้ว่าสวงไปทางใดสิไปส่วนลงไปริมน้ําเนาะวังฮอนๆสิจัขี้กล้วยอันนี้เนาะผูเป็นจังได๋ดสิไปหาหมูก่อน หัวสวนางโยใสถ้าถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าสวบางยางมาหลังเขาเนอะแต่หัวยางเขาใสก็บ่เห็นไปเขาใสเด้อันนี้อันนี้คือเปลือกหอยเมนก็มันจะเป็นก้อนจุ๊บๆๆขึ้นนะ เรายู่ไซส์เราเป็นเนาะสองคนนะพูไปฮอดไซสแล้วตอนยังไปหาก็ต้องได้เก็บหอยกระน้ำเนาะมันจะมีหอยมาก็อยู่บนนอแถวๆนี Hoa là gặp hồ hoa nát chim anh hoa lẹt. Gần như anh hoa kìa lẹt. Nguyên ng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 a kìa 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 เป็นสาสตร์เอ้าดอกจำปามาตกองกิพี่ได้จังใดอันนี้ก็คือเป็นดอกจำปาดอกตะบองเพชรแม่นว่ เยัง oh, ก okay. oh, really? ูพ okay. okay, so like, ูดเนอะนะคะกระจับมันตุ่ยมาคืนเพิ่นไปโอ้ในถังมีแก้วน้ำเนาะทุกคนมีหอดแก้วมีในโกนนั่นสิเป็นอยังที่ถึงนำสัตว์ฉันก็เห็นไปเขาคือสิบอ่าเห็นสมบังเลยเนาะหัวยังเป่นหอดสิได้ แต่ว่าเอาเกษียณนี่แหละรู้สึกว่าอยู่นี่มันดีกว่าอยู่หันเพาะผสิตามาเราผู้อ,อะไรแล้ว,นะนนวนลเนา,าน,วนาะก็นอนพักนั่งเศร้าดีก็เจ้าวันยังไปซะ่ไหมนางถ่ายหนีบ้าเลยหเนาะสุดท้ายก็เห็นแล้วเนะาะทองใจเจ้าวันจะขึ้นไปทั้งเทงพุ่นสองสาวสาวสาว่างก็บ้าใจยกคู่พันเนาะ เดี๋ยวหาสัญญาณมันนะเพื่อนบูว่าสัญญาณกูทางแดมันจังมัเลิกเนาะต้องเบิ่งทางก่อนเดี๋ยวสิีดำงอนทีอ๋อมันเลิกมันวันเนี้ยเพาสที่ย่างกูทางได้ดีอ่ะทุกคนบูว่าสัญญาณกูทางได้ดยันหน้ามันเลิกเนาะยังคดีได้บ่ เ,เนี่นยฮัลโหลพี่ห้อยคุณนอนสองคนนเอาได้้ต่อ,อยยางมาตามหาเจ้าเคยามาตามหาชมเจ้าเอามันไปทางไหนนี่นะไปทางไหนนี่นะ cần Lần lượt tên cầm vào hù nào Đông bằng con Quay bảo tụi con ơi Lớt tên bay Bay thằng này phải thằng đây Thằng phải thằng đây đi nè Không thằng đây Bỏ Chứ nắm khẩu của bay vào đây nó no, con tài liệu Chứ phải nó đầy đi Nhàng đi lệ Phương ตอนนี้เ้าก็ได้เซลฟี่ตนที่ห้อยเลยเนาะเดี๋ยวเ้าก็จะได้ขอตัวลาพี่รา,าน้องไปเนาะ,ะเพราะห้าก็จะได้กลิ่นน้ำวันนี้เน,นาะโดยสบายดีเด้อสุดท้ายนี่ก็ับกอติดตามกอดไล่กอดช่องสกายหนึนน่งนำดาวนึเด้อเพราะวะ่าแต่ยังไม่ทันผ่านทั่วลกกลเลยเนาะก็โดนโดลงคลิปเชื่อโดยกับกองกอดขำโฆษณาให้กันเด้อโดย